Sao là cùn, sao là cùn,
Nha.
sao là cùn,
มาถึงก็ฉัน รักคุณหนูนาเลยนะครับ
sao là cùn anh yêu em đấy.
นาลงที่ไหนหนูนะ
อืมได้ได้
<laughs> Cái lồn,
ลงไหนดีล่ะ
cái lồn lắn lồn lắn lồn lắn lồn gì đấy.
ลงในใจพวกเธอได้ไหมอ่ะได้ไหมอ่ะ
Này
Em bảo với
อื
ra mà
ม
anh em rồi.
ลงที่ไหนก็ได้อะโอเค
ใช่ลงที่ไหนก็ได้
Nó rộng
อ่า
đái thôi.
địt con mẹ chắc thế luôn.
นี่เราเจอคนประเทศอะไรอ่ะ
Địt mẹ người Việt ạ.
Việt đâu
คือหนูนาจะ โกอินเตอร์
Chắc tiếng Việt kìa.
nó trả tiếng Việt đâu mới trả tiếng Việt.
ใจเย็นๆนะหนุ่มๆนะ
Nó nó gì ạ? Nó fake.
Mình mình là tiếng Việt đấy kiểu
อย่ามาตะล่อมหนูนานะคะอย่ามา ตะล่อมหนูนา
Nó nó mạp nữa nó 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 tải phiên bản quốc tế đây.
นะ พูดภาษา อะไร
Ê, mà nếu mà tôi có tiếng thì nó sẽ là đấy là câu tiếng Anh
หนูนางงงมากเลย อะเขาพูดภาษาอะไรอ่ะ
hoặc là một câu tiếng Thái đó.
พี่พี่คนที่ไหนกันคะ
Trả tiếng Thái kia.
แต่เขาก็ฟังไทยออกได้บาง
Okay.
ใจเย็นๆนะหนูนะ
คนนะครับ ใจเย็นนะ
<laughs>
เอามีคนอ่านออกด้วยนะฮะ
Ê, đi mẹ mình chết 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 rồi chết rồi.
เราจะหนูนาจะโก
Căng quả này căng.
Cho mình
อินเตอร์นะบอกเลย
thế nói chuyện với gì hẳn với thôi.
มีหนุ่มๆจาก ต่างชาตินะฮะ
Cả phun khắp ấy.
มาจีบนะฮะ
<laughs> Sao là cùn, sao là cùn.
ฉันรักคุณ
Quan
ฉันรักคุณนะ
Sawasdee krap.
สวัสดีค่ะ
มีทีมไหนหรือเปล่า
ฉันก็รักคุณนะ
rồi.
Ai à, ai à,
ฉันรักคุณเห รอ
mẹ được nó đấy.
ฉันรักคุณเหรอ
เอาอ่านออกด้วย
เปิดไมค์คุยก่อนนี่
ไม่เปิด
À,
ถ้าไม่ไม่ไม่เปิดไมค์ไม่รู้
ถ้าไม่เปิดไม่ ไม่รู้นะ
Thôi thôi. À.
รักเธอ
แล้ว
nuôi anh sùi sùi
เดี๋ยวพ่อด่าเดี๋ยวพ่อด่าค่ะถ้าเปิดอ่ะต้องซุยไปก่อนนะฮะ
Em yêu anh.
em luôn rơi
เปิดเปิดกระ โปงแตกดิ
Yêu em, yêu anh, yêu anh, anh mới vào mà em phải em phải yêu nó mà cứ phải yêu anh rồi mới vào mà để thế đấy.
เออเปิดกระโปง แตกดิเฮ้ย คุยกับพ่อเราไหมอ่ะเอาเปล่า
หนูนารักใครอะหนูนะหนูนาหนูนาเอ้ยหนูนาตามทีมา
ขยันเรียกจริงๆว่าไงขอว่าไงขอ
Trời ơi.
พี่ชาย
อ่านข้อความหนูนาส่งมาก่อน
Tiền lấy xe. Ôi.
น้องบอทไปไหนอ่ะน้องบอทนะเมื่อกี้เห็นแวบๆเอ้าอยู่นี่นี่เอง
Thôi thôi thì ai à,
มีคนหรือครับ
คนเดียวใช่แล้วหนูนะชอบมีคนนะ
ai à, em bắt con boss mình rồi. Nào thì
Khạc này khạc quá vẫn này.
โจรทางบอดเลยเนี่ยเฮ้ยบันโยหนูนาหนูนาหนูนาเฮ้ยหนูนาไวจัง
แย่งยิงแย่งยิง
Là nó nút lại.
แกล้งบอกได้ไม่เป็นนะฮะ
ลงไม่ทัน
Có tắc.
น่าจริงแล้ว
เอ้า
địt mẹ
เอ้า
Chơi.
ชิป
hai thằng luôn.
สัวเลย
Bắn trên này có người
มาสี่สัวเลยอ่ะ
đang tìm cái xe thì mẹ cái tính
เดี๋ยว
บอกแล้วให้
chân
อยู่ใกล้ๆหนู
không chơi nó thì ai ngờ hai thằng ạ.
นา ยิงซ้ำเลยยิงซ้ำเลย
Bà
Ôi, nó nhảy đến khu đấy, khu đấy có người mà, khu nhà nhà tù.
ใครก็ได้ช่วยแปลหน่อยนะครับผมไม่เข้าใจ
đâu em thấy khu đấy rất đông mà.
Có hai thằng ấy, bấm chết mẹ đi. Khổ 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 thời gian của mình.
Đi đi xe đi.
Thời gian của mình.
Đi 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 đi.
อ้ำ
Ôi.
โอ้ยวันหนึ่งโดนอีกแล้ว
หนูนาหนูนาหนูนาเร็ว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 
เรียกหนูนาอีก แล้ว
Watch out!
ไหนอยู่ไหนหนูนาอยู่มันอยู่ไหนคะ นี่จัดให้
Đây đây, chạy luôn đấy, chạy luôn. Chạy luôn, chạy luôn, chạy đi.
จัดให้ ไอ้ยังวะ เขาจะบอกว่าซัมมันซัมมันหนีเหรอ
Rồi mình nói tao tưởng nó bị gạt luôn gạt luôn. Mấy con gãy ấy.
กัดม้วน พี่คนประเทศอะไรคะ
หนูนาอายุเท่าไหร่เลยหนูนะ
หนูนาอายุเท่าไหร่มีตามหนูนาด้วยเท่าไหร่ดีอะคะทุกคนสิบแปดละกันแบบอ๋ออะกำลังอ๋อ อะ
Có xe, có xe, có xe.
Đây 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 đây.
อ๋อคนคนคนตัวแล้วยิงมันค่ะยิงมันค่ะโอ้ยทำไมเพื่อนไม่ยิงเลยอ่ะเพื่อนทำอะไรอ่ะ
Chạy lên nó chạy ngược lên đấy kia.
เพื่อนมองอะไรเพื่อนมองอะไรวะนะเพื่อนประตูอยู่ด้านหน้าเพื่อนโอ้ยตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยมีขวายยิงล้อแตกนะคะยิงล้อแตกโอเคเรียบร้อยตัวหนึ่งอ๋อตัวนั้นหนีไปเลยอ่ะ
Có thằng chạy xe tao đó.
ตัวนั้นหนีไปเลยอ่ะ เอ้า
Ôi trời ơi.
โอ้ยไม่นะเบอร์สามอ้าว
Ôi.
Anh lên xe đi, lút đồ đi chứ.
แกไปคนเดียวอ่ะ
Enemies ahead!
มีคนข้างหน้าเรานะคะไม่ได้อยู่ข้างบนไม่ข้างในข้าง ใน
Tám tuổi đấy.
กี่ตัวก็ไม่รู้อ่ะ
Ôi, anh chết rồi chứ bọn nó ra ta được đấy chứ.
เพื่อนบอกเจ็ดตัวเหรอเขาคนประเทศอะไรเรายังไม่รู้เลยธงชาติก็ไม่รู้จักเวียดนามหรือเปล่าน่าจะเวียดนามนะเอ้ามีที่จิ๊กซอว์ด้วยนะ
Cái sáu chấm á. Phải kim bốn sáu chấm.
ระวังเพื่อนระวังเพื่อนระวังเอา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 จริงเพื่อน <laughs> เอาเพื่อนคือคนเอาทีเดียวเลยทีเดียวไปไหนกันดีคะ
นาอยู่จังหวัดไหนอะอยู่กรุงเทพหรือเปล่า
Được á.
เฮ้ยอยากรู้ด้วยจะจะมา หาหนูนาเห
Yên Thịnh thang thang là đương nhiên Thịnh.
รอ กรุงเทพค่ะ ยังไม่มีเวลาตอบนะคะ ขอรูทก่อน รูทติ้ง รูทติ้ง ให้เพื่อนขับ
หนูนาอยู่จังหวัดไหนของเมืองไทยล่ะ
กรุงเทพไง กรุงเทพไง
กรุงเทพอ่ะอ๋อ
ใช่ เคยมาปะล่ะ เฮ้ยเขาเริ่มไม่ค่อยปั่นเราแล้วอ่ะ เหมือนเพื่อนเขาหลับกันหมดแล้วมั้งนะ
อยู่เมืองไทยช่วงนี้โควิดเป็นยังไงแล้ว
โควิดเป็นไง <laughs> น้อยลงแล้วค่ะ อืม มีการสายสัมพันธ์นะฮะ เฮ้ยคน ตี ขับไปหามันเพื่อน ขับไปหามัน เฮ้ย ยังไม่ระเบิดอีก ยังอีก ไม่นะ โอเค เฮ้ย what
À, yeah.
what
Ôi.
เรียกก่อน
ไม่ไปได้ยังไงอะไปได้ยัง
Chạy xuống xe cái ra đây luôn ạ.
ไง ทำไม ทำไมไม่ตาย ด้วย
Tôi bắn đi gái chết.
ทำไมไม่ตาย เกิดอะไรขึ้นเนาะเกิด
ดูแลเพื่อนผมด้วยนะ
ไปได้ยังไงวะ
Ông này bắn được để ra xe cho ông bắn.
เคยทำงานอยู่กรุงเทพมาหลายปีแล้ว
อืมเคยทำงานกรุงเทพด้วยเหรอ ไม่ธรรมดานะเนี่ย
Nghe tiếng có thằng bắn nhặt thanh ở đây.
ทำอะไรเหรอ เฮ้ยเฮ้ย คนชอบมาตอนถามทุกทีเลย
หายทางก่อนนะหายทางหายทาง
เอ้า เอ้ากระโดดลงรถทำไมล่ะ กระโดดลงหนีก็ตายดี ไม่นะ มาดิครับมาดิครับเอาติด เอาเอาติดอกกำกำ ร้อยนัดนะ ร้อยนัดจ้า ที่ถือกันหนุนนานหรอ
Thôi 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 được rồi, được rồi.
เรียกกัน
ที่ถือกันหนุนนานหรอคะ
Mà à, nó bắn không mình không được cái gì luôn ạ.
ก็มันมึง
Còn
คุจุก
còn nó kêu mua cái chín kiu đấy.
คืออะไรวะ แปลว่าอะไรวะ
Anh nghe thả còn cái thả chín kiu còn
Má mình nhảy xuống mình còn đứng nhìn nó ạ, mẹ ấn nút bắn không được ạ.
อ่าเคยทำไปทำงานโรงแอร์
แปลว่า อ๋อทำงานโรงแอร์เขาเพิ่งจะอ่านเนาะ
ไป ไปรับแอร์
รับแอร์อ๋อ เป็นช่างแอร์ในตำนานหรือเปล่า
งานไปรับแอร์อยู่มูอยู่ไหนวะ อยู่ดอนเมืองอะ
อืมนึกว่าเป็นช่างแอร์
ดอนเมืองปากเกร็ดอะแถวนั้นอะ
ไม่ อืมมีกระสุนเขียวไหม คุณนายอยากได้กระสุนเขียวอ่ะ สูนหมดแล้วอ่ะ อ๋อเรารู้จัก <laughs> พี่รีบพิมพ์จัด เรารู้จักนะปาเกตไง ปาเกตก็นนทบุรีนะ แต่เขาพูดชัดอยู่นะคะ จริงๆแล้วอ่ะ ได้เลยอ่ะ ได้เลย คือได้อะ
Con ơi,
Nhìn cái dấp hả?
anh có đặt, anh hỏi có đần nắm anh cho ít đây.
Đây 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 đây, đây Khạc ơi.
Đây,
Khạc Khạc Khạc.
Phương Phương hay Phương hay cá súng kia.
Enemies ahead.
อ๋อ เขาพูดว่าเขาจะให้
Marked a location.
กระสุนเขียวผมเหรอ
Excellent work.
เฮ้ย น่ารักอ่ะ ใจดีอ่ะ
Enemies ahead. Enemies ahead.
Khạc không sợ đâu.
มันมีคนนะ
Khạc ra sáu chấm à?
<laughs>
นี่ไง
Khạc ra sáu chấm à.
Enemies ahead.
โอเค
Đây chứ.
À Khạc mình mình khắp nơi bạc á.
อุ้ย โอ้ โห
Ôi ôi, có thằng bắn cá kìa.
Ốp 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 ốp.
Ốp ốp à. Thằng kia nóc rồi, thằng kia nóc rồi.
กล้าใช้ เอดับเบิลยู กับหนูนาได้ไงเนี่ย
Thằng nóc rồi. Tím bốn nha con.
เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนนะ
Tím bốn trước mặt á.
เดี๋ยวโดนนะบอก เลย
Mặt phải kìa. Đấy, bên tỉnh bên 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 kia kìa.
อยากฟังเขาออกจัง แต่ ฟังไม่ออก
Bên sáu con ơi. Có nhau đôi này, có nhau đôi này.
ไหนวะ เอ้ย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 มี คนขับรถ
Có xe lên kìa, mình lốt ma kìa.
นะ
Lốt ma, mình lốt ma.
อืมจะชาร์จแล้วเหรอ
Bên kia kìa.
Đâu?
ไปไหนแล้ววะ
Chỗ nào đấy? Chỗ nữa đó, ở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  đây đúng không?
งุกอืม
Mình cover Khạc.
Thằng con ơi.
มาดิ มาหาหนูนะดิครับ
Thỏi đi, thỏi đi.
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
Thỏi thỏi đi, thỏi đi.
นี่ระเบิดเยอะนะระเบิดเยอะนะบอกเลย
Con đọc một rồi con.
นี่มาด
Hai, con hai nữa con ơi.
ี มาดิครับ โอ้ยเจ็บหนูนะ
Hai thằng đi xe nè.
หนูนะเจ็บขาหนูนะเจ็บขาเฮ้ยยังมีอีกตัวนะ
Watch out!
Khạc ơi, Khạc ơi.
เดี๋ยวดู เอาให้หมดเขา
Vớt Khạc.
อะไรวะ เพื่อนเพื่อน
Má chỉ có thông báo mình ấn nút bắn cái đá nó vào thông báo á.
เพื่อนปุ๊บ ไม่จะไปเปล่าเปล่า
Excellent work.
เออเข้าใจแล้วเดี๋ยวไปโอ
<laughs> Còn chả.
เค
Mẹ.
พูดพูดอะไรวะ
Thỏi này mình ở vạt rồi đó.
Marked a location.
Khu nhà, khu nhà bảo bảo Khạc trước khu nhà trước mặt em.
แปลว่า อะไร เบากักกักบุกบุกบากบากบากแปลว่าศัตรู อยู่ข้างหน้าแน่นอน
Vô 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 lẳng kha đây, vô lẳng kha na.
อ๋อเบ้าขากนี่เองอืมเข้าใจละทำไมนายสู้มันไม่ได้ล่ะนายก็บวก มันดิ
หน้าเบอร์หนึ่งอ่ะเดี๋ยวหน้าเบอร์หนึ่ง
นะเบอร์หนึ่งด้วยปล่อยเพื่อนตายไปเอารถดีกว่า
Bảy thằng nữa đó, năm thằng nữa. Tim lẻ nè.
อ้าวโดนเพื่อนเอ๋ย
Ôi khạc ôi.
Con
ไหนเอามาดิ
còn nữa thì
เอามา
chấp nhận rồi.
เอามาย่ะอย่ายิงมั่วนะ
Có bỏ được rồi.
ตายเฉยตายเฉย ยิงว่าตาย เฉยอ่ะ
Thêm quả smoke khạc ơi, thêm thêm smoke.
อะไรสมกขัก ทุย
เอาสมกขึ้นดิ
ไม่ไม่ให้ไม่มี
Chết chưa thằng chết chưa?
Thôi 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 chết rồi chết rồi.
เจ๊จัว จอจอจอ
Bật
พูดอะไรวะ
rồi.
บอกก็ไม่เมื่อกี้เขาคงบอกทำไมไม่ส โมกอย่าง
เอ อเบอร์หนึ่งบอกว่าเหลือสามตัวให้เบอร์หนึ่งยิงด้วย
คนอยู่กันใช่
เบอร์หนึ่งยังไม่ได้สัก
ไม่ได้ไม่ให้สกิล
skill เลย
ไม่ให้หรอกอยู่นะบอกเลย นี
น้ำต่อกัน่เยอะน้ำต่อกันเยอะ
อยู่หน้าขอ อยู่หน้าขอ ขอนะ โอ้โหเพื่อนได้
Lia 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 lia.
ให้เพื่อนได้ตะคิวบ้างไงอ่ะเดี๋ยว
Khạc lia.
อากาเกีย
ก็มันจะขายมาไง
มันแปลว่าอะไรวะทุกคนกาเกียเนี่ยแปลว่าศัตรูตาม
ทางไหนไม่บาคิวเลยก่อนเนี่ย
ศัตรูตามหมดแล้วอย่างงี้ปะ
Thằng bắt đó dính cái khạc ạ.
ผมต้องไปเรียนภาษารู้ภาษาใหม่แล้วใช่ไหมเนี่ย ฟังบอกเข้าใจเนาะ
หมดทางเนี่ย
Tao xe khạc để chờ đi xe cái xe lên xe khạc ơi, bảo nó lên xe đi. Ta đi cản mắt.
ขึ้นรถไงขึ้นรถขึ้นรถ
โอเคโอเคทำไมต้องทำเสียงโหดกับหนูนาด้วยหนูนากลัวแล้ว
มอบลงแล้ว ตัวหนึ่งมอบแล้ว
ผมมอบให้หนูนาเหอะตัวสุดท้ายเนี่ยอย่าให้เพื่อนคิวเลย ตัวสุดท้ายหนูนาขอนะ อยู่ไหนอะ
Enemies ahead!
โดนแน่
เพื่อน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 
นี่เป็นไงนะหนูนาขอตัว
เพื่อนฝากไปถูกเอือด
Đấy,
สุดท้า ย
khạc bắn cái tiếp.
วัน วันดีขากทั้งทั้งเกมอ่ะ
หลัง
วันดีขากทั้งเกมอ่ะคนนี้ อ่ะ
Khạc bắn ghê vậy khạc.
เล่น เล่นใหม่อีกเปล่า
หนีแล้วนู่นนะคนหนีแล้วนะนางง่วงอ่ะ ไม่ให้เพื่อนคิวเลย แล้ว เจอกัน
À, khạc có cháo đâu à khạc.
แล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคนกันหนูนา ทำไมเขาไม่ค่อยจีบหนูนานเลยอ่ะจีบแรกๆแล้วก็หายเงียบเลยอ่ะโอ้โหเอ้ยบ๊ายบายครับ
จับหงายไหม